แกงเห็ดถอบลำๆเจ้าวันนี้นะดู นี่ นี่เจ้าน้ำแกงเดือดละใส่เห็ดถอบลงมาเลยดู นี่เจ้าเสร็จแล้วเราก็ใส่ใบมะเม่ากับยอดมะขามลงมาเลยเจ้า อืม เป็นไง อืมแกงงอกหัวละลำละมันได้เติมอย่างนั้นเนาะ
ลำละ
จบข่าว
จบข่าว
สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกันแม่แก้วเจ้า วันนี้อีแม่เปิ้นจะแกงเห็ดถอบลำๆเจ้า วันนี้แกงเห็ดถอบล้วนๆเนาะใส่ตึงใบเม่ายอดมะขามเจ้า เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมเปิ่นๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันกับน้อเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เจ้าวัตถุดิบหลักเห็ดถอบเจ้าเห็ดถอบหรือว่าบางพื้นที่เป็นจะฮ้องเห็ดเผาะอีเนาะนี่นะ อันนี้ก็คือผักที่จะใส่เนาะนี่ อันนี้ใบมะเม่าเจ้าไผ่เคยหันห้อง ใบมะเม่าจะเป็นอย่างอี้นะเจ้านี่ ใบมะเม่าใบมะเม่านี่ มันจะมีรสส้มๆนะเจ้า แล้วก็นี่คือยอดมะขามเนาะ เอาใส่ติดกันเจ้า นี่เจ้าเราก็ใส่จะไคร้ลงมาตำก่อนเจ้า จะไคร้หรือว่าตะไคร้เนาะ ตามด้วยหอมขาวกับหอมแดงเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า ตามด้วยพริกป่นเจ้า หรือว่าจะใจพริกแห้งเป็นเม็ดก็ได้เจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า นี่เจ้า ตักพริกแกงมาใส่ในหม้อเลย เทน้ำล้างโคกลงเลยเจ้า นี่เจ้าน้ำแกงเดือดละใส่เห็ดถอบลงมาเลย ดู อืม วันนี้เขาแกงเห็ดถอบล้วนๆเลยนะเจ้าบ่ใส่จีนเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนรอเห็ดสุก นี่เจ้าเสร็จแล้วเขาก็ใส่ใบมะเม่ากับยอดมะขามลงมาเลยเจ้า ปิดฝาไว้ก่อนเจ้า นี่เจ้าสุกละเติมแป้งหวานลงมาเจ้า
มีจะลำเนอะ
นี่เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราชิมพอก่อนเจ้า อืม เป็นไง อืมแกงอกหัวละลำละมันได้เติมอย่างนั้นเนาะ
ลำละ
จบข่าว
จบข่าว
นี่เจ้าเรียบร้อยละ ตักใส่ถ้วยเลย แกงเห็ดถอบลำๆเจ้าวันนี้นะดู นี่ แกงเห็ดถอบใส่ใบมะเม่าใส่ยอดมะขามเนาะ รสส้มแซ่บๆเลย ควันกุนๆฮ้อนๆเลยเจ้า แกงเห็ดถอบลำๆเนาะแมลงนี่นะ ได้เห็ดถอบหนุ่มมาเจ้านี่นะดู หน้าตาน่ากินขนาดเน้อ รสส้มแซ่บๆเลย ใส่ยอดเมาใส่ยอดมะขามลำๆเจ้า